สวัสดีครับในเวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับวันนี้เราก็เริ่มกันที่เทนนิสออสเตรเลียนโอเพ่น 2015 นะครับเทนนิสแกรนด์สแลมรายการแรกของปีเหมือนเดิมครับโดยวันนี้ครับเริ่มเป็นวันแรกในการเข้าสู่รอบ 2 ของการแข่งขันแล้วนะครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์ครับนักหวดมือ 2 ของรายการนะครับก็ พลาดในเซตแรกก่อนครับแต่หลังจากนั้นเขาก็กลับมาชนะซิโมเน่โบเลลี่จากอิตาลีได้ในที่สุด 3-1 เซตครับสกอร์ 3-6 6-3 6-2 และ 6-2 ครับทำให้โบเลลี่เนี่ยยังไม่เคยเอาชนะนักเทนนิสที่อยู่ในอันดับท็อป 10 ได้เลยในการเล่น 34 แมตช์นะครับส่วนเฟเดอเรอร์นักหวดสวิสก็เคยเป็นแชมป์ชายเดี่ยวในออสเตรเลียนโอเพ่นนี้มาแล้ว 4 สมัยก่อนหน้านี้ด้วยกันครับ อย่างที่ทราบนะครับวันนี้เริ่มต้นวันแรกของรอบ 2 นะครับหลังจากที่จบรอบแรกไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับเรามาดูกันว่านักหวดลูกสกลาคนใดที่ทำสถิติเสิร์ฟได้หนักหน่วงรุนแรงและเร็วที่สุดนะครับ โดยผู้ที่เสิร์ฟได้เร็วที่สุดครับจากรอบแรกที่ผ่านพ้นไปนะครับก็ปรากฏว่าเป็นคนนี้ครับแซมโครสนักเทนนิสออสเตรเลียครับในแมตช์ที่เขาเอาชนะฟิลิปไครโนวิชจากเซอร์เบียในรอบแรกเมื่อวันจันทร์ 3 เซตรวดครับโกรสเนี่ยเสิร์ฟด้วยความเร็ว 238 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ก็เร็วพอๆกับรถซีดานสมรรถนะสูงของญี่ปุ่นที่มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับโกรสก็เคยเสิร์ฟได้ มีความเร็วถึง 263 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการแข่งขันระดับ Challenger เมื่อปี 2012 มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ลูกเสิร์ฟของโกรสที่ว่าเร็วก็ยังเทียบไม่ได้กับความเร็วสูงสุดของเหล่าบรรดารถซุปเปอร์คาร์ครับมาดูสถิติรถที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกในขณะนี้นะครับก็เป็นของรถซุปเปอร์คาร์จากฝรั่งเศสครับที่วิ่งได้เร็วถึง 431 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเร็วเป็นเท่าครึ่งของลูกเสิร์ฟที่เร็วที่สุดในโลกครับ และถ้ามาเทียบกับโนวัคโยโควิชนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นนักหวดลูกสกลาดมือหนึ่งของโลกนะครับแมตช์ในรอบแรกเนี่ยลูกเสิร์ฟของโนวัคโยโควิชที่เร็วที่สุดอยู่ที่ 206 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ลูกเสิร์ฟก็ถือว่าเป็นอาวุธส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับแต่การเลือกจุดเสิร์ฟว่าจะเสิร์ฟให้ไปลงตรงมุมไหนและความครบเครื่องในเกมก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเทนนิสชายแต่ละคนที่จะลุ้นชายเดี่ยวของออสเตรเลียนโอเพ่นปีนี้แล้วก็จะรวมถึงในทุกรายการอยู่แล้วนะครับ นับจากวันนี้นะครับไปจนถึงช่วงวันเสาร์นี้ครับ 24 มกราคมนะครับจะมีการแข่งขันขี่ม้าโปโลชิงถ้วยพระราชทาน Thailand Polo Kings Cup 2015 ครับที่สนาม VR Sport Club ซึ่งก็เปิดฉากการแข่งขันในวันนี้แล้วนะครับ สำหรับปีนี้ครับการแข่งขันขี่ม้าโปโลชิงถ้วยพระราชทาน Thailand Polo Kings Cup มี 6 ทีมจาก 5 ชาติร่วมแข่งขันครับแบ่งออกเป็น 2 สายสายละ 3 ทีมนะครับโดยทีมของไทยคือทีม King Power เมื่อวานนี้ก็เอาชนะทีมแท้งโปโลของจีนประเดิมไปได้ก่อนแล้วครับ 9-7.5 คะแนนสำหรับในวันนี้นะครับในเวลา 5:30 นครับก็จะพบกับบรูไนโปโลของบรูไนครับถ้าชนะก็จะเข้าชิงชนะเลิศทันทีในวันเสาร์นี้นะครับส่วนอีกสายที่กำลังแข่งขันอยู่ในเวลานี้ BP Healthcare จากมาเลเซียครับที่เมื่อวานนี้แพ้อามีบาของบรูไนไปก่อนแล้วนะครับกำลังแข่งขันอยู่กับ Global Port ของฟิลิปปินส์นะครับ ครับยังมีหลายข่าวน่าสนใจครับติดตามในเจาะกีฬารอบวันครับ เริ่มกันที่กีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 24 นนทรีเกมส์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแบดมินตันหญิงเดี่ยวรอบ 2 น้องเมรัชนกอินทนนท์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีชนะนนทดาศิลใหม่จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 21-8 ทั้ง 2 เกมส่วนน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์จากจุฬาลงกรณ์ชนะปุญญนุชกุลปรีดารันจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น 21-4 และ 21-9 ไทยไฟท์ลงนามบันทึกข้อตกลงกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยเพื่อเตรียมจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์ 2015 ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ 9 พฤษภาคมช่อง 3 เตรียมถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันในเวลา 17:30 น.เป็นต้นไป ไทยพรีเมียร์ลีกแจ้งผู้บริหารสโมสรสิงห์ท่าเรือและการท่าเรือ FC ให้เวลา 48 ชั่วโมงเพื่อเคลียร์ปัญหาเรื่องเงินสนับสนุนการถ่ายทอดสดที่ไทยพรีเมียร์ลีกหักไว้จากกรณีค้างค่าเหนื่อยนักเตะต่างชาติโดยหากหาข้อสรุปไม่ได้ทางไทยพรีเมียร์ลีกจะพิจารณาเรื่องของสิทธิ์ในการเข้าแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ สโมสรนครราชสีมามาสด้า FC แชมป์ลีกวันจากฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งจะเป็นน้องใหม่ของศึกไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เปิดตัวชุดแข่งใหม่ประจำปี 2015 พร้อมตั้งเป้าจบฤดูกาลไม่เกิน 10 อันดับแรกโดยนัดเปิดสนามจะพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปิดท้ายที่กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 36 เชียงรายเกมส์แถลงความพร้อมการจัดการแข่งขันซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 23-31 มกราคมนี้ที่จังหวัดเชียงรายโดยมีชิง 359 เหรียญทองจาก 34 ชนิดกีฬา ในช่วงของช็อตเด็ดกีฬาแชมป์นะครับช่วงนี้แชมป์ยังอยู่กับเด็กไทยของเรา 16 คนครับที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปดูการฝึกซ้อมของเด็กไทยเรา และเขาบอกว่ามีวินาทีที่นักเตะไทยชุดนี้เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นนักเตะระดับโลกเลยทีเดียวครับ